สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่าน มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง สมบัติดั้มซิ่งเนาะครับ เป็นผู้มาเว้ามาจาให้พี่ให้น้องได้ฟัง เว้าจาภาษาบ้านเฮาพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับทีมงานเมืองไพรดั้มซิ่งพี่น้อง ทางตำบลเมืองไพร อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ หรือว่าเสี่ยปลิก เสี่ยปลิกดั้มซิ่ง อาจารย์อนุสรณ์ มื้อนี้เพิ่นเป็นโชเฟอร์จัดหนักจัดเต็ม เพิ่นขับเองเลยครับ เฒ่าแก่มื้อนี้ เป็น SK 120 พี่น้อง สีเหลืองดอกคูณนะครับ สี่สูบ Direct Injection Turbo ไฟฟ้าเต็มครับ ไป ล็อกกี้ ศรีวิไล 195 แรงม้าครับ ตามมาด้วยเจ้าม่วงเมืองไพร เสี่ยนุสายบันเทิงพี่น้อง รถหล่อนะครับ อู่ลัดดารัตพี่น้อง สำหรับเพิ่นนี่ เสี่ยเล็กครับ ทรัพย์สถิตนะครับ วันนี้ก็มาเสริมทัพกับทีมงานนะครับ เสี่ยเล็กทรัพย์สถิตพี่น้อง
กินข้าวเด้อบาด กินข้าวเด้อ
ครับผม เอาเลย เอาเลย 175 ครับ สมอเงิน เจ้ามักที่นี่ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ควันบ่มีเลยพี่น้อง ไป โอ้สบายสบาย มื้อนี้พี่ล็อกนะครับ รู้สึกว่าสิมีพี่ล็อกอยู่ 3-4 คันอยู่พี่น้อง195นะครับ175พี่น้อง ไป ทางเมืองเสียแล้วครับ เสลภูมิ เดี๋ยวผมสิพา ไปเบิ้งหมองเท่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปกับเสียนุสายบันเทิงนี่ละมื้อนี้ ขี่รถไม่ดอกผมบ่ขี่ดอกรถคันเก่าๆ <laughs> เสียนุยิ้มเลยครับเสียนุ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้มีแต่รถล้อพี่น้อง มีแต่คันงามๆเนาะครับ โอ้ฮ้อนครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย วันที่เท่าไหร่มื้อนี้10 10 10 10หรือ11 11เด้เนาะ วันจันทร์ วันจันทร์เบิดมื้อนี้ ฮ้อนครับพี่น้อง อากาศทางเมืองเสนี่คือฝนจะตกครับ แต่ผมยืนอยู่นี่เหี้ยแตกเหี้ยแตนครับโอ้ ว่าสิขึ้นเป็นนางแอร์เย็นๆน้ำเสียโนอยู่นี่ เอา195ครับ 195แรงมาครับ เสียทักนะครับ โซเฟอร์ก็มากหนาหลายตาพี่น้องมื้อนี้ ตัวนี้เป็น195ครับ มาแต่ทาง อูหลานกำนันสุดครับ นี่ก็จัดเต็มๆครับพี่น้อง เสียทัก ทางเมืองไพร่ดำซิ่งครับ สำหรับทีมงานเพิ่นนี่มีแต่รถล้อๆพี่น้อง จักน้อยก็สิพักกินข้าวกันแล้วพี่น้อง ถือว่าเวลาเดี๋ยวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ บ่ายโมงเนาะครับ อากาศครึ้มเนาะครับพี่น้อง ทั้งครึ้มทั้งฝนที่ตกทั้งฮ้อนทั้งเอาครับมื้อนี้ JO74 ครับ รถล้อรถลั่น เสี่ยปิ๊กนะครับนี่ปเจริญทรัพย์ครับ เคซี่บัตไทยแลนด์ โอ้สติกเกอร์เพียบครับ เพราะว่าจะเป็น น้ำฝนดั้มซิ่งตีเล็กสายมันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็อาจารย์อนุสรณ์ เป็นผู้จัดหนักจัดเต็มครับ โอเคครับนี่ นี่พี่น้องได้เบอร์โทรมาแล้วครับนี่ โทรไปหาเพิ่นได้ครับเสี่ยปิ๊ก นะครับ เบอร์โทรศัพท์ของเพิ่นก็ 0657372770 พี่น้อง เสี่ยปิ๊กดั้มซิ่งนะครับโทรไปทางบ้านเมืองไพรพี่น้อง หากพี่น้องสนใจ อยากสิใช้บริการเนาะครับ โทรไปคุยไปเว้ากันเบิ่งครับ ต้องการสิเฮ็ดแบบใดก็ คุยกันเบิ่งเนาะพี่น้องเอา175ครับ ฉายาของเขายักษ์เขียว เอารถล้อครับรถล้อ เสียนุสายบันเทิง นี่ นะครับ195ครับ ล็อกกี้ หรือเจ้าม่วงเมืองไพรนะครับฉายาของเพิ่น บบ กะสิตักเป็นขั้นสุดท้าย นะครับ เพราะว่า สิหยุดกินข้าวก่อนนะครับพักเที่ยงซะก่อนพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งโฉมหน้าเลยนี่ ฤทธิ์น้อยดำซิ่งนี่พี่น้องนี่โอ้ นี่นะครับฝีมือฉกาจครับตอนนี้น้อยๆนี่เนี่ยลูกไส้ ครบล่า อ่ะเดี๋ยวไปครับเสียนุครับ ไปเบิ้งหมองเท่พี่น้อง เสียนุสายบันเทิงรถล้อนี่พี่น้อง โอ้ สวัสดีครับ นี่โอ้รถล้อรถงามครับ ไปแล้ว แอร์ก็เย็นพี่น้อง สุดยอดเลยครับ คุณ ภายในก็งาม โอ้มันผู้สาวขึ้นมานั่งหลายเที่ยแล้วบ่นอนนี่ มาแต่อูรดาพี่น้องนี่คันนี่ นะครับ แอร์มาเย็นดีแต่ว่า บ่มีเงินซื้อหกล้อนี่ซื้อแต่แอร์นี่บ่เหรอ อยู่เมืองไพรพี่น้องเดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวที่เขาไปทางอำเภอเสเฮา ไปเบิ่งหม่องเทกันพี่น้อง ว่าเพิ่น ถม หน่อยถมหลายซ้ำใด ระยะทางประมาณจักโล
6 โล
6 โลเลยเนาะไปกลับก็ดี12
12
ระยะทาง6 กิโลพี่น้องนี่กำลังแล่นไปอยู่ครับนี่ จากตำบลเมืองไพรเข้าไปอำเภอเนาะครับ ร้อยเอ็ด ยโสธร เดี๋ยวกลับรถครับพี่น้องเส้นตรงไปนี่ไปยโสครับ โอ้ยกลับมากับเขาเสรภูมิเฮา เสรภูมิ เขาซอยนี่บ่เนี่ยโน อ๋อ ตรงข้ามนิสสัน แจ้งสนิท ปลาอยู่นี่วะ โอ้ มาฮอดหม่องเทแล้วพี่น้อง มาเบิ่งหม่องเทครับ ทั้งพี่บ่ตา โอ้ เพิ่นเฮ็ดกำแพงไว้แล้วเรียบร้อยพี่น้อง นี่ แย้มกำแพงเรียบร้อยนะครับ ที่แคบก็ยากครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็รถดำก็สิหยุดกินข้าวกินปลาตอนเที่ยงเนาะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีครับ